สวัสดีครับ ผม winjaidee DIY คลิปนี้จะมาย้ายสวิตช์ไฟนะครับ นี่จากมุมตรงนี้นะครับ มาอยู่ มุมตรงนี้นะครับ ของไฟห้องน้ำนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีการเจาะช่องผนังนะครับ ท่านที่เป็นช่างนะครับ มันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับ แค่ย้ายสวิตช์นะฮะท่านที่ไม่เป็นช่างนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะย้ายสวิตช์นะครับ แบบปลอดภัยนะ และจะอธิบายเรื่องไฟฟ้าด้วยนะฮะนี่จะได้ทำกันได้นะครับ มาเปิดสวิตช์นะฮะดูด้านในกันนะครับนี่ครับ มันจะมีช่องแงะอยู่ด้านล่างนี่นะครับ นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดนี่ให้ดูข้างในกันนะในนะครับนี่การต่อสายไฟต่อกันอย่างไรนะฮะคำว่าสวิตช์นะครับก็คือนำสายไฟเข้าไปนะฮะด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นการเปิดต่อวงจรนะครับ สายไฟก็จะออกอีกด้านหนึ่งนะครับนี่นะครับนี่นี่นะครับอ่าอันนี้ยังมีไฟนะครับโอเคไอ้ตรงนี้นะครับอ่าก็จะเป็นสายดินนะครับ อันนี้ก็พันรวมไปเลยอ่าลักษณะต่อแบบนี้คือนำสายเมนนะครับ มาเข้ากล่องสวิตช์นะครับ แล้วก็มาต่อสายไฟกันในกล่องสวิตช์ตรงนี้นะครับ แต่ผมจะต่ออีกแบบหนึ่งนะฮะก็คือจะนำสายไฟนะครับเข้ามาตัดต่ออ่าวงจรไฟฟ้ากันที่สวิตช์อย่างเดียวนะครับ ส่วนสายดินตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะอ่านำไปใส่กล่องนะครับ ต่อไว้ด้านบนนะครับ ไม่ต้องต่อสายเมนเข้ากล่องสวิตช์นะครับอ่าไฟฟ้านะครับ เขาเรียกว่าสายไฟกับสายดินนะครับ หรือว่าสายไฟก็คือสายไลน์นะครับ สายดินก็คือนิวตันนะครับถ้าเป็นเต้ารับที่มีสามรูนะครับ ก็จะมีสายกราวด้วยนะครับทำไมไม่เรียกว่าขั้วบวกขั้วลบนะครับอ่าส่วนขั้วบวกขั้วลบนั้นเขาไปเรียกแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่จะเป็นขั้วบวกขั้วลบ เพราะว่าเป็นกระแสตรง ส่วนไฟฟ้านะครับอ่าเป็นกระแสสลับนะครับ เขาไม่เรียกขั้วบวกขั้วลบนะครับ เขาเรียกสายไฟสายไลน์นะครับ แล้วก็สายดินสายนิวตันนะครับอ่าถ้าเป็นเต้ารับก็เรียกสายกราวนะครับ สีเขียวๆนะครับ เดี๋ยวจะต่อสายไฟนะครับ แล้วก็เดินรางนะครับ ไปจุดสวิตช์จุดใหม่นะครับ การทำไฟทุกครั้งนะครับ ต้องตัดกระแสไฟก่อนนะครับ นี่มาเช็คดูว่าไม่มีกระแสไฟนะครับนี่นะครับผมอ่าที่เห็นแสงตรงนี้นะครับ ไฟผมแยกไว้หลายลายนะครับ นี่ผมนำอ่าเบรกเกอร์ลงนะครับ ลายนี้เรียบร้อยแล้วไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวก็นี่ อันนี้จะเป็น สวิตช์รุ่นแบบนี้นะคือคือไม่มีสกรูขัน ยึด สายไฟนะครับอ่าเวลาดึงมันก็จะดึงไม่ออกนะครับเพราะว่าเวลาใส่ก็ดันเข้าไปเฉยๆมันก็จะใส่ได้นะครับ อ่ามันจะมีร่องนะครับนี่นะ เสียบเข้าไปเลยนะ นี่ฮะมันจะดึงได้นะครับ นี่นะครับมันดึงได้อันนี้ อันนี้อันนี้ก็ไม่ต้องถอดออกนะครับนี่นะครับนี่จับได้นะครับมันไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวก็ นำกล่องสวิตช์ตรงนี้นะถอดออกมานะครับแล้วก็ สายไฟรื้อออกไปนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับมันมีกล่องนะครับนี่สำหรับต่อสายไฟอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะ นำสายดินนะครับสีฟ้าตรงนี้นะครับมาต่อให้มันอยู่ในนี้นะครับมันก็ต้อง นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปต้องไปตัดนะแต่สายไฟ หนึ่งจุดห้า แบบนี้นะครับเนี่ย มันฉีกง่ายๆนะครับมันฉีกไปเลยนะฉีกแบบนี้ เพื่อสายสีฟ้ามันจะได้สั้นอยู่ตรงนี้แล้วก็จะได้ต่อกับตรงนี้ได้นะครับสายตรงนี้นะมันจะมีสองเส้นนะที่ตอนแรกเข้าไปในสวิตช์ก็คือสายเมนนะครับแล้วก็ สายที่ออกไปหลอดไฟนะครับมันมีสองเส้นตอนนี้ จะ นำสายดินนะครับเนี่ยนะ เดี๋ยวจะมาต่ออยู่ตรงนี้นะที่เหลือสายไฟจากเมนหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็สายไฟที่ไปหลอดไฟหนึ่งเส้นนะครับเดี๋ยวไปเข้ากล่องสวิตช์ใหม่กันนะครับ การใส่หน้ากากสวิตช์ไฟนะครับก็ต้องลูกศรขึ้นด้านบนนะครับมันมีผลต่อนี่นะครับในช่องตรงนี้นะครับอ่าถ้าใส่ผิดด้านนะครับ ไอตัวยี่ห้อนะครับมันก็จะขับด้านนะครับโอเคนะครับ การย้ายสวิตช์ไฟนะครับห้องน้ำก็นี่นะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ